ทุกคนแจ้งข่าว วันนี้คนโก้เขาไม่สบายเนาะตอนที่ปายมาซาวอ่ะ นุกเขาก็ไม่ได้มาใดๆแล้วนางป่วย น้องป่วยน้องยังให้น้ำเกลืออยู่เลย สรุปงานวันนี้ นุกยกเลิก น้องต้องพักผ่อน เพราะนุกแทบจะไม่ค่อยได้พักเลยนะ วันหยุดน้องก็ไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างเงี้ย แทบไม่ค่อยได้พักเลย แล้วด้วยความเป็นภูมิแพ้ด้วยอะไรด้วยอะเนาะ ยังนอนให้น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลอยู่เลย แล้ววันนี้อ่ะก็ยังไม่ได้ยกเลิกคอนเสิร์ตนะ วันนี้ยังมีคอนเสิร์ตอยู่ ปายคนเดียว โอ้ยเอ็นดูอ่ะ ทุกคนเอ็นดูต้องให้กำลังใจปาย ต้องเข้าไปให้กำลังใจไปเยอะๆ พูดผิดพูดถูก ให้กำลังใจปายเยอะๆ คนในกลุ่มเยอะเหมือนกันนะ 3,000 กว่าคนน่ะ แต่ใดๆงานก็ยังดำเนินต่อไป ไปรับผิดชอบไป คือแบบขนลุกเลยนะบุ๋มเนี่ยบอกไปขึ้นคนเดียว มันรู้สึกยังไงไม่รู้ไง เพราะว่าอีกคนนึงไม่ใช่ว่าติดงานหรือไม่ใช่อะไร อีกคนนึงดันไม่สบายไง แต่ก็ไม่รู้บุ๋มทำไมบุ๋มมีความรู้สึกว่าถ้าน้องไหวบุ๋มว่าน้องถอดสายน้ำเกลือมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ยังไงก็ให้กำลังใจคนโก้ สู้ๆนะ <laughs> สู้ๆไม่รู้จะยังไงอะเราสู้ๆนะนุกคือแบบว่าพี่ๆก็ให้กำลังใจน้องเยอะอะคือทั้งหน้าจอเขาก็รอน้องคู่ทั้งสองคนในจอก็ร้องคู่เท่ากับคอนวันนี้ปายก็รับผิดชอบไปคือเพื่อนกันน่ะเขาช่วยเขาเต็มที่อยู่แล้วปายอ่ะเต็มที่อยู่แล้วเขาไม่เกี่ยงอยู่แล้วไม่ว่าจะถ้าปายไม่สบายอ่ะถ้าเป็นนุกนุกก็ดำเนินต่อไปต่ออยู่แล้วเขามีสปิริตเขามีความรับผิดชอบอ่ะทุกคนน้องๆเขาผลักดันกันอยู่แล้วแล้วเขาแบบว่าแต่มันก็เป็นห่วงอะเนาะแต่คงไม่เป็นอะไรมากคงจะเป็นไข้หวัดใหญ่ช่วงนี้มันระบาดมากทุกคนต้องดูแลตัวเองด้วยนะเพราะว่าอย่างนุกเขาไม่ได้พักไงทุกคนนุกไม่ได้พักผ่อนเลยเห็นไหมวิ่งรอบเลยอย่างวันหยุดน้องก็ไปเตะบอลปายเขายังมีพักนะปายเขายังแบบการพักของปายเขาออกข้างนอกจริงแต่เขาไม่ได้ไปงานลุยเหมือนนุกไงนุกเขาลุยไปออกกำลังกายไปเตะบอลไปอะไรแบบเนี้ยเขาแบบขาลุยไงแต่ปายเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาแบบสไตล์แบบกีฬาในร่มอะไรเงี้ยชิวๆอ่ะผู้หญิงอะเนาะสไตล์ชิวๆแต่ใดๆแล้วให้กำลังใจน้องให้กำลังใจคนโก้ให้กำลังใจปายด้วยเพราะว่าวันนี้ปายฉายเดี่ยวฉายเดี่ยวจริงๆแล้วฉายเดี่ยวติดต่อกัน2วันด้วยนะวันนี้แล้วพรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้ยังดีพรุ่งนี้ปายมีคอนก็จะมีน้องโจมาก็น้องโจก็จะมาช่วยหน่อยก็ปาย2วันติดอะ ก็ปายเก่งอยู่แล้ว เชื่อว่าปายเก่ง เดี๋ยวเขาก็คงให้กำลังใจกัน คอให้กำลังใจกัน แต่บุ๋มคิดนะว่าถ้าน้องดีขึ้น บุ๋มยังคิดว่านุกอะต้องมา ถอดน้ำเกลือมาอะไรก็ต้องมาช่วยเพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าน้องนุกเขาก็เป็นห่วงปาย แต่ที่สำคัญให้กำลังใจน้องอะทุกคนให้กำลังใจคนโก้สู้ๆหายเร็วๆอะไรอย่างนี้ แล้วแผนเขาก็มีพรุ่งนี้เขาจะไปเตะบอลด้วยนะคนโก้อะสงสัยถ้าจะไม่ได้ ถ้าจะไม่รอดอาจจะไปดูหรือเปล่า หรือไปยังไงไม่รู้รอดูรอให้กำลังใจที่สำคัญวันนี้ให้กำลังใจไปก่อน สู้คนเดียวฉายเดี่ยวไปก่อนโอริโอพี่เจิดของเราสบายอยู่แล้ว เก่งน้องเก่งน้องเอาอยู่อยู่แล้ว เพราะว่าคอนเดี่ยวน้องก็เคยเล่นมาอยู่แล้ว แล้วพรุ่งนี้น้องก็เดี่ยวเหมือนกัน แต่มีโจมาเป็นรับเชิญอีกเนาะสู้ๆทั้งสองคนอะทุกคนให้กำลังใจ